Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast ครับ และนี่คือรายการ In Focus In Focus ในครั้งนี้นะครับ ก็คุยกับแชมป์สิงห์คลาสสิก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นแชมป์ที่สองของเขาใน All Thailand Golf Tour นะครับ นั่นก็คือโปรแบงค์วรัญญูรัตนไพบูลย์กิจ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่หนึ่ง
ก็อย่างแรกขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับการคว้าแชมป์ใน condition ที่ถือว่าท้าทายมากๆนะครับที่ Royal Hill
ครับขอบคุณมากครับ
จริงๆ นี่คือแชมป์ที่สองที่ผมเกริ่นไปนี่ถูกต้องใช่ไหมครับ
เอ่อนับเป็นแชมป์ที่สองของ All Thailand ครับแต่ว่าเป็นแชมป์ที่สามของแบงค์ครับ
อ่าใช่ใช่ โอเค เพราะอีกอันหนึ่งเป็นของแมตช์ ไหนนะครับที่
เอ่อ
ชนะ
ของของ Asian Development Tour ครับ
อ่าอ่า โอเคครับ
ที่บาหลีครับ
ก็ ชนะครั้งนี้เนี่ย มันห่างหายไปจากชนะครั้งล่าสุดเนี่ย นานเท่าไหร่ครับ
ประมาณสี่ปีได้แล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นระหว่างแบงค์ตอนนั้น เพราะจริงๆตอนที่แบงค์ชนะที่ลากูน่า สิงห์ลากูน่าภูเก็ตโอเพ่นนั้นน่ะ ก็ถือว่าฟอร์มกำลังกำลังฮอตมากๆเลย ผมยังคิดว่ามันจะเป็นโมเมนตัมของแบงค์ที่จะไปต่อซะอีก
เอ่อจะจะต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่า หลังปีนั้นนี่ถือว่า สตาร์ทจบปีมาดีมากๆเลยครับพี่หนึ่งเพราะว่าแบงค์ชนะลากูน่าใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อโคเซนชั่นกับ เอ ดี ที แล้วก็แบงค์ไปชนะตอนปลายปีที่บาหลีอีกหนึ่งครั้งทำให้แบงค์ได้ได้
อ่าครับ
tour card Asian Tour จาก เอ ดี ที มาครับ
ครับผม
แล้วก็ช่วงประมาณก่อนที่จะเขาดาวอะครับพอดีว่า แบบเอ่อเกิดอุบัติเหตุที่บ้านนิดหน่อยอะครับเลยทำให้เอ่อหมอนรองกระดูกมันมันปลิ้นออกมาแล้วก็มันไปโดนเส้นประสาทมันเลยทำให้หลังของแบงค์มันไม่สามารถ เอียงเป็นมุมได้อะครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วก็ให้แบงค์แล้วก็ทำให้แบงค์ต้องรักษาอยู่ประมาณ สี่เดือนครับกว่ามันจะกลับเข้าที่แล้วก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูร่างกายอีก นานพอสมควรเลยครับแต่ว่าพอดีว่าตอนนั้นน่าจะตัดสินใจพลาดไปนิดหนึ่งที่ว่าเราก็อยากจะไปตามเอเชียนทัวร์ให้ได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลย เล่นทุกแมตช์เลยครับลงเล่นทุกรายการแล้วก็กลายเป็นว่าเล่นไปรักษาไป ก็เลยทำให้มันเหมือนค่อนข้างที่จะเรื้อรังมานิดหนึ่งครับแล้วก็
อือฮึ
บวกกับเรื่องสภาพจิตใจที่ จากฟอร์มที่มันเล่นดีเพิ่งชนะมาแล้วก็กลายเป็นว่าทีนี้เราตี ไม่ได้เลยตีผิดไปหมดทุกอย่างแล้วก็แบบทำให้เสียความมั่นใจ เสียเสียสุขภาพจิตไปด้วยครับมันก็เลยทำให้ทุกๆอย่างมันค่อยๆ drop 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 ลงมาจน จนถึงขนาดว่ามีความคิดที่แบบอยากจะเลิกเล่นกอล์ฟเลยครับในช่วงนั้นครับ
อือฮึ แล้วมัน มันตัดสินใจยังไงครับ ถึงยังสู้ต่อ เพราะว่าหลายคนมาถึงจุดจุดนั้นแล้วเนี่ย ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาตัดสินใจเลิกไปเลย เพราะว่าไปทำอย่างอื่นที่ยังคงเกี่ยวข้องกับกอล์ฟก็มี บางคนไปทำอย่างอื่นเลย แต่ทำไมจุดไหนที่ทำให้แบงค์ยังตัดสินใจจะสู้ต่อครับ
คิดว่าจริงๆปัจจัยสำคัญก็คือมาจากครอบครัวด้วยครับ ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ให้กำลังใจเต็มที่เลยครับ ทั้งๆที่แบงค์ตอนนั้นแบงค์ตีแบบแย่มาก แล้วก็เสียความมั่นใจสุดๆเลย แต่ว่าแบบพ่อแม่ก็แบบไปเชียร์แทบจะทุกรายการที่แบงค์เล่นเลยครับ
อือฮึอือฮึ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบว่าเขายังสู้กับเราขนาดนี้ ทำไมเราถึงจะต้องแบบถอดใจง่ายๆอะไรเงี้ยครับแบงค์ก็เลยรู้สึกว่าแบบทั้งนั้นเราก็พยายามลองหาวิธีหาแนวทางใหม่ๆ
อืม
หรือว่าหาอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราดีขึ้นมานิดนิดหนึ่งก็ยังดีครับ
ครับ
ในในทุกๆวันแค่รู้สึกว่าให้เรารู้สึกว่าฟีลมันดีขึ้นก็ยังดีจนมาถึงช่วงที่เข้าไปเอ่อไปอยู่กับโปรธงชัยที่ลพบุรีอะครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
โอเค ไป ไปท่าไหนยังไงถึงได้ไปอยู่กับธง โปรธงชัยได้ครับ
พอดีว่าเอ่ออันนี้กล่าวชื่อได้ใช่ไหมครับ
ครับ
พอดีว่ารุ่นพี่แบงค์ชื่อพี่ต้าครับโปต้านภัสปัทมสิงห์พอดี
ครับ
เอ่อพี่ต้าเขาเอ่อสนิทกับน้องแบงค์ลูกชายโปรธงชัยครับ
อาๆ อะฮะๆ
ก็เลยก็เลยเหมือนว่าพาไปให้แบงค์ได้ทำความรู้จักแล้วช่วงนั้นช่วงโควิดพอดีด้วยครับ
อือฮึ
แล้วแล้วช่วงนั้นก็อยู่ในช่วงที่แบบเรารู้สึกว่าแบบมันหยุดมันน่าจะต้องหยุดยาวแล้วเราแบบไม่รู้จะทำไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าแบบซ้อมก็ซ้อมไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็เลยแบบว่าต้าเขาก็แบบชวนไปด้วยแล้วก็แบบเหมือนแบงค์รู้มาว่าเอ่อพี่ป้อมพี่ป้อมเพชรครับตอนนั้นเขาดูแลนักนักเรียนน้องๆอยู่ที่ Academy ของโปรธงชัยด้วยแบงค์ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาพี่ป้อมด้วยครับว่าแบบว่าแบบพี่ป้อมช่วยแบงค์หน่อยอะไรเงี้ยครับแบงค์แบงค์แบงค์ตีไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
อา ครับ อืม ๆ
ก็เลยก็เลยช่วงนั้นช่วงโควิดพอดีแล้วก็ไปที่ลพบุรีครับ
ครับ
ตอนแรกกะจะไปอยู่สักสองสามวันครับกลายไปเป็นเป็นมาก็คือไปอยู่ยาวเลยครับแล้วก็โปรธงชัยก็ได้สอนด้วยครับ
โอเค คือคนที่ไปอยู่แถวนั้นน่ะ เห็นว่าจะไปแป๊บเดียวทุกคนนะครับ แต่ว่าไม่มีใครจบกลับบ้านได้ง่ายๆเลย ผม ถ้าผมจำไม่ผิด ช่วงนั้นก็มี ที เค ก็ไปอยู่แถวนั้นด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็ถือว่าได้ ได้ประโยชน์จากการเรียนรู้จากโปรธงชัย ทีนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เราย้อนกลับมาก่อน คือแบงค์เนี่ยไม่ท้อแท้ เพราะว่ามีครอบครัวเป็น backup สนับสนุน แล้วก็มาถึงการที่จะหาวิถีทางในการที่จะกลับมาเล่นให้ดีเหมือนเดิม ก็ไปหาโปรธงชัย ไปเรียนรู้อะไรจากตรงนั้นบ้างครับ
ครับ จริงๆเรียนรู้เยอะมากเลยอะครับ
อืม
แทบจะเรียกว่าแทบจะทุกอย่างที่เป็นกอล์ฟเลยครับ
จริงๆแบงก์ก็เป็นโปรที่ถือว่าฝีมือดีคนหนึ่งรู้เรื่องกอล์ฟดีมากๆอยู่แล้วคนหนึ่งนะ ธงโปรธงชัยก็สอนอะไรเพิ่มครับ
ก็จริงๆโปรธงชัยก็บอกว่าจริงๆแล้วกอล์ฟมันไม่ได้มีอะไรแบบมากกว่าที่เราคิดอะครับจริงๆแล้ว basic เรื่อง basic มันสำคัญที่สุดอะครับก็โปรธงชัยเขาก็จะเน้นเรื่องนี้เป็นเป็นหลักมากๆเลยอะก็คือให้เราทบทวนเรื่อง basic ให้ดีแล้วก็ฝึกซ้อมให้ให้มันเอ่อเขาเรียกว่าให้มันสม่ำเสมอให้มันมีความเสถียรมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ เขามาปรับสวิงมาปรับอะไรยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆก็ก็ปรับจริงๆช่วงนั้นก็แทบแทบจะเรียกว่ารื้อวงเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามีพี่ป้อมด้วย
อืม อือฮึๆ
อ่ามีโปรธงชัยด้วยแล้วก็มีโปรสานิตอีกท่านหนึ่งครับ
อืมโอเค
สามคนช่วยกันลุมเลยครับ
อะฮะ ๆ
ใช่ครับ
โอเค แล้วผลมันออกมาดีขึ้น
ดีขึ้นครับแบบว่าทุกๆอย่างมันค่อยๆดีขึ้นด้วยครับแล้วก็บวกกับเรื่องสภาพจิตใจด้วยครับที่ไปอยู่ที่นู่นแล้วเรารู้สึกว่าเราสนุกมากแล้วแบบเราอยากตื่นมาซ้อมกอล์ฟทุกๆวันเราอยากมาเจอแบบน้องๆที่อยู่ที่นู่นออกรอบกับโปรธงชัยออกรอบกับลูกชายของโปรธงชัยด้วยแล้วก็พี่ๆที่อยู่ที่สนามที่อยู่ลพบุรีด้วยครับ
ครับ อือฮึ ๆ
แบบทุกๆคนทุกๆคนทำให้แบงค์รู้สึกว่าเราเราเริ่มสนุกกับกอล์ฟเราทีนี้เราไม่ได้มองกับเกี่ยวกับว่าเราอยากตีกอล์ฟให้มันรู้สึกแบบเก่งมากๆแต่เราแค่รู้สึกว่าเราสนุกกับมันและเรารักมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากตื่นมาซ้อมตีกอล์ฟหรือทำมันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมัน มันไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมครับ ตอนก่อนเจ็บ
ใช่ครับช่วงนั้นก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบเราแบบว่าเราเป็นโปรแล้วนะมันคืออาชีพของเราเราก็ต้องพยายามเอ่อ keep keep กะ keep ทัวร์ไว้ให้ได้นะไม่ให้หลุดใน position นั้นเพื่อจะได้ไม่ต้องไปแบบ qualify ในช่วงนั้นเพราะแบงค์เพิ่ง turn pro ใช่ไหมครับ
อือฮึ ๆ
แบบตอนนั้นมันมันมองถึงผลลัพธ์แบบเยอะจนเกินไปอะครับแบบว่ามันมองถึงอันดับมันมองถึงเรื่องเงินรางวัลเยอะเยอะมากจนเกินไปจนทำให้เราแบบหลุดโฟกัสที่ว่าจริงๆแล้วกอล์ฟมันเป็นกีฬาที่แบบเราชอบตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแล้วเราก็เล่นมันมาตั้งแต่เด็กๆโดยที่แบบเราไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าเรื่องของ mindset กับเรื่องของ positive thinking เนี่ย มัน มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับแบงค์เลยใช่ไหมครับ
จริงๆแบงค์ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
อืม
ก็แบบมันจริงๆมันสำคัญมากๆเลยครับเพราะว่า พี่หนึ่งลองคิดว่าลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งเราตื่นมาแล้วเราแบบไม่ happy กับสิ่งที่เราที่จะต้องทำในทุกๆวันเราก็จะไม่มีความที่อยากจะทำมันหรือว่า เราต้องทำมันเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำอย่างเงี้ยครับ
อือฮึๆ
มันก็จะไม่รู้สึกว่าเราจะไม่ได้เรียนรู้แล้วก็ไม่ได้ enjoy อะไรกับมันเลยมันคือแบบวันนั้นก็คือเสียไปเลยหนึ่งวันฟรีๆครับ
อืม โอเค ถึงแม้ว่าจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพ ถึงแม้ว่าจะเป็นโปร แต่ว่าก็สามารถทำงานเป็นโปรด้วยความสนุกกับความรักใน ในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ได้
ถูกต้องครับ
โอเค พอคิดได้อย่างนี้แล้วเนี่ย มันมามีผลกับเกมของตัวเองยังไงครับ เราเอา เราเอาความคิดแบบนี้ที่เราสนุกกับการเล่นกอล์ฟ การซ้อมกอล์ฟเนี่ย มาใช้ในการแข่งขันจริงได้ไหม เอามาใช้ตอนไหนยังไง
โหจริงๆใช้ได้ <clears throat> ใช้ได้ตั้งแต่หลุมแรกจนถึงหลุมสุดท้ายเลยครับ
ครับ
เพราะว่าแบงก์ก็ ในในความคิดของแบงก์อะแบงก์คิดแค่ว่า เรารู้สึกว่า ไม่ได้มองถึงเรื่องสกอร์แล้วครับ
อือฮึ
ทุกๆแมตช์ทุกๆวันที่ลงไปเล่นแค่คิดแล้วรู้สึกว่า ในบางช็อตที่เรารู้สึกว่ามันยาก แต่ว่าเราก็พยายามแบบจินตนาการดูว่าเฮ้ยแบบนี้มันจะไปได้หรือเปล่าทั้งๆที่เมื่อก่อนเราก็เล่นอยู่แต่แบบเดิมๆนู่นนั่นนี่หลายๆอย่าง พอมาตอนนี้เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราลองปรับเปลี่ยนดูบ้างไหม เราลองมีอะไรเพิ่มเติมดูบ้างไหมกับ กับสิ่งที่แบบว่าเราลองซ้อมมานู่นนั่นนี่ครับแล้วก็ลองเอามาใช้ดูเหมือนคิดว่าทุกๆแมตช์ในทุกๆวันก็คือก็คือเป็นการฝึกซ้อมแล้วก็เป็นการเรียนรู้ตัวเองไปในตัวด้วยครับ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าก่อนหน้าแบงค์เนี่ย คนที่ชนะ All Thailand ก็คือ ดราก้อน
ครับ
ดราก้อนที่ผมสัมภาษณ์ก็พูดเรื่องนี้แหละ เรื่องของ positive thinking นี่แหละ มันกลายเป็นว่าเด็กรุ่นใหม่เริ่มสนใจ ทีนี้เนี่ย พอ พอเราพูดว่า positive thinking หรือว่า mindset ที่ดีเนี่ย มัน มันทำให้เราเล่นกอล์ฟมีความสุข ทำให้เรา มีพัฒนาการใน ในสิ่งที่เราทำอยู่ มันใช้เวลาในการคิดอย่างเงี้ยนานไหม คือพูดง่ายเนอะว่าเราต้องคิดในแง่บวก คิดได้มีความสุข แต่พอถึงเวลาจริงแล้วเนี่ย พอไปแข่งแล้วมันออก ทริปเปิล อย่างเงี้ย มันทำใจยาก แบงค์ แบงค์มีวิธีการเตรียมใจทำใจยังไงบ้างครับ
ที่เล่นมาเป็นสิบแมตช์ติดนะครับ ช่วงนั้นประมาณสิบแมตช์แรกแบงค์มี double ทุกแมตช์เลยครับ
อ่าฮะ
จะต้องสี่วันจะต้องมีหนึ่งวันที่ออก double ในทุกๆวัน
ครับ
ในทุกๆแมตช์ครับ แต่ว่าในเรื่องพวกนั้นแบงค์คิดว่าคือกอล์ฟมันเป็นกีฬาที่ มันสามารถเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายมากเลยครับ
อือฮึ
แบงค์ก็ในส่วนตัวแบงค์แบงค์ก็คิดว่าแบบมัน มันก็แค่ มันก็แค่พลาดไปอะครับสุดท้ายพอพลาดไปแล้วเราก็แค่เรียนรู้กับมันเรียนรู้กับทุกๆ
อืม
double ทุกๆ triple แล้วก็โบกี้ที่มันเกิดขึ้นมาครับเรียนรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
ครับ
มันอาจจะเป็นเพราะบางทีเราอาจจะแบบไม่ commit กับมันหรือเปล่าหรือบางทีเราอาจจะแบบว่าไม่ได้โฟกัสอยู่แบบว่ากำลังวอกแวกอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึ
บางบางอย่างมันต้อง มันจริงๆบางอย่างมันต้องแบบเรียนรู้จากประสบการณ์ที่มันผ่านมาด้วยครับ จริงๆแปลว่ามันมันแค่มีแค่นั้นแล้วก็แค่แบบ
อืม
แค่เรื่องอารมณ์ที่แบบว่าอย่าไปแบบ สวิงกับมันเยอะมากครับ
ครับ
แต่
ทีนี้เนี่ยถ้า ถ้าเขาคิดกันเองไม่ได้เนี่ย มันสามารถไปหาพวกนักจิตวิทยามาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ของแบงค์เนี่ย เคยถึงต้องมีพวกนั้นหรือเปล่าครับ หรือว่า หรือว่ามีธงชัยเนี่ยที่ช่วยไกด์ให้
เอ่อแบงค์เคยครับ แบงค์เคยแบงค์เคยมีเคยเคยเรียนเอ่อเป็น mental coach ครับเคยเคยเหมือนกันครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ แบงค์เรียนด้วยตัวเองอะเหรอครับ
เอ่อใช่ครับชื่อ ชื่อพี่ฮอนนะครับคิดคิดว่านักนักกอล์ฟน่า
อ๋อโอเค โอเค
นักกอล์ฟน่าจะรู้จักกันหลายคนนะครับ
อ่าอ่าอ่า โอเค อันนี้ อันนี้น่าจะรู้จักกันเยอะพอสมควร เด็กๆจะเรียกโค้ชฮอน
ครับ ครับใช่ครับ
โอเค โอเคครับ ก็ มันทำให้ ประสบความสำเร็จเนอะ กลับมาเรื่องของ
ใช่ใช่ครับ
All Thailand Golf Tour นิดนึงครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย set up สนามในช่วงหลังของ All Thailand เนี่ย เราพยายามทำให้มัน มันท้าทายความสามารถนักกีฬาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้มันคล้ายการ set up ของ Asian Tour Japan Tour หรือว่า Korean Tour ที่นักกีฬาจะต้องไปเจอกับการ set up แบบนี้เนี่ย ในมุมมองของแบงค์เนี่ย มัน มันดีแล้วก็มันเหมาะสมแค่ไหน
อ่าจริงๆแบงค์แบงค์เห็นด้วยนะครับแบงค์รู้สึกว่ามันดีมากเลยครับเพราะว่า คือการที่เราทำให้ condition แล้วก็สนามในในทุกๆรายการมันยากขึ้นแล้วก็อ่าตำแหน่งธงด้วยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
มันก็ทำให้นักนักกีฬาทุกๆคนนะครับก็ต้องพัฒนาฝีมือด้วยครับ
ครับ
พัฒนาฝีมือเรื่องระยะเรื่องฝีมือเรื่อง mental แล้วก็ทุกๆเรื่อง ให้มันเอ่อ up level ขึ้นไปเรื่อยๆอะครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาพอวันหนึ่งต้องไปเล่นทัวร์ที่มันใหญ่ขึ้นถ้าเกิดเราไม่เคยเจอมาก่อนเราก็จะแบบไม่สามารถเตรียมตัวไม่สามารถมีความเตรียมพร้อมได้มาก่อนอย่างเงี้ยครับมันก็จะเสียเปรียบไม่ได้เสียเปรียบคนอื่นเขาครับ
อือฮึ ครับ เพราะฉะนั้นไม่ ไม่ได้ยากเกินจนกระทั่ง เล่นไม่ได้ถูกไหมครับ
เอ่อถูกต้องครับ
เสียงบ่นของเพื่อนๆในทัวร์เริ่มน้อยลงหรือเปล่า เพราะตอนแรกๆเนี่ย ผมก็จะได้ยินค่อนข้างเยอะเนอะ ว่ามีคนบ่นพอสมควรว่า โอ้โห set up ยากจัง มาลองเล่นกันเองดูไหม
ครับก็ก็มีครับแต่ว่าทุกๆคนก็พูดเหมือนกันครับว่า สุดท้ายแล้วมันยากแต่ว่าเรา คือ มันยากแต่ว่าเราไม่ได้ยากเราไม่ได้ตียากอยู่คนเดียวอะครับทุกคนก็ตียากเหมือนเราอะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็แค่
อ่า
กลับมาฝึกซ้อมพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นลูกอ่า short game ให้เหนียวเพื่อจะได้ทำสกอร์ได้ต่อเนื่องอย่างเงี้ย
ครับ แล้วถามจริง เวลาไปเล่น เอเชียนทัวร์ หรือว่าไปเล่นแมตช์เมืองนอกเนี่ย พอเจอ All Thailand Set แบบนี้ พอไปเล่นของฝั่งต่างประเทศเนี่ยมันง่ายขึ้นไหม
เอาจริงๆแบงค์รู้สึกว่า ในตอนเนี้ยออยและปักธงยากกว่าเอเชียนทัวร์อีกแล้วครับ
อืม โอเคครับ
ครับ
ได้ครับ ทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงครับ เผื่อมีใคร อยาก อยากจะติดตามหรือว่าอยากจะขอบคุณใครก็เชิญวรัญญูได้เลยครับ
ครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ จริงๆแล้วถ้าจะขอบคุณนี่คง เยอะมากๆเลยครับจริงๆขอพูดรวมๆเลยแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ ได้เลยครับ
ก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนครับที่คอย ช่วยเหลือ support แบงค์มาเสมอครับก็วันนี้ก็กลับมาชนะได้อีกครั้ง แล้วก็ จะพยายาม เอ่อ ชนะให้เยอะกว่านี้อีกครับ
โอเคเลยครับ อันนี้ชอบครับโดยส่วนตัวชอบเลย
ครับ
ก็ขอบคุณวรัญญูรัตนไพบูลย์กิจแบงค์มากๆนะครับ แชมป์สิงห์คลาสสิก สองพันยี่สิบสอง หวังว่าจะได้เห็นชนะเพิ่มเติมอีก โดยเฉพาะยิ่งในต่างประเทศ
ครับผมพี่หนึ่ง
ครับผม ก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราไว้คุยกันใหม่ หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะแบ่งปันก็กระซิบบอกมาได้ Podcast ของเราพร้อมต้อนรับนักกีฬาทุกคนเสมอครับ
นะครับขอบคุณครับพี่หนึ่ง
ครับผมแบงค์ขอบคุณครับ ท่านผู้ฟังครับและนี่คือวรัญญูรัตนไพบูลย์กิจนะครับ
ครับสวัสดีครับ
กับเรื่องของ mindset ที่ดี กับการเตรียมพร้อมสภาพจิตใจก่อนแข่งและระหว่างแข่งช่วยเกมกอล์ฟได้ อันนี้พิสูจน์โดยนักกอล์ฟหลายคนแล้วนะครับ ก็ศึกษาเรื่องนี้ได้จากสื่อต่างๆมากมายนะครับ หวังว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาเกมกอล์ฟของท่าน พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ